สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก การศึกษาดุษฎีบัณฑิต สาขาพัฒนาศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทรงเป็นความภาคภูมิใจของแผ่นดิน ในฐานะที่ทรงเป็นปราชญ์ผู้ปรีชาสามารถในศาสตร์หลากสาขาวิชา โครงการพระราชดำริทางด้านวิทยาศาสตร์ศึกษา กล่าวคือ โครงการวิทยาศาสตร์กับการเรียนรู้ในถิ่นทุรกันดาร เพื่อสนับสนุนแผนพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารทางวิทยาศาสตร์ โครงการบัณฑิตคืนถิ่น ในหลักสูตรครูวิทยาศาสตร์ โดยพระราชทานทุนให้นักเรียนที่อยู่ท้องถิ่นห่างไกล ได้เข้าศึกษาในระดับอุดมศึกษา เพื่อนำความรู้กลับไปพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง และแก้ปัญหาการขาดแคลนครูวิทยาศาสตร์ โครงการพัฒนาครูประจำการที่สอนวิทยาศาสตร์ในถิ่นทุรกันดาร โดยคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ได้สนองแนวพระราชดำริ ด้วยการจัดทำหลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา เป็นหลักสูตรการเรียนการสอนทางไกล โครงการนำร่องโรงเรียนวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์อย่างเต็มรูปแบบ โครงการนำร่องการปฏิรูปการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ในระดับมัธยมศึกษา เพื่อหารูปแบบที่เหมาะสมในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การจัดการเรียนการสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมศึกษา และขยายผลสู่เยาวชนและชุมชน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช และโครงการสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน เพื่ออนุรักษ์และสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โครงการรางวัลบรรณรสสมโภช เพื่อพระราชทานรางวัลแก่โรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกในการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ดีเด่น ตามเกณฑ์มาตรฐาน ด้วยพระปรีชาสามารถ พระเกียรติคุณ และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อันเป็นคุณูปการยิ่งในการพัฒนาประเทศ สภามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ ขอพระราชทานพระราชวโรกาส ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาการศึกษาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติคุณให้ประจักษ์ และเป็นสิริมงคล แก่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสืบไป